เอาละครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Last of Us ใน part ที่ 3 แล้วนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับผมจาก part ที่แล้วนะครับ โอเคก็เหมือนจะต้องมาลักพาตัวเด็กคนนี้ไปนะครับ คือจะมีพวกของไอ้กลุ่มหิ่งห้อยเราอยู่ที่อาคารรัฐสภานะครับ โอเคตรงนี้มีเครื่องปั่นไฟนะครับ พอที่จะกดยากนิดนึงนะครับตรงนี้ คือมันต้องกะจังหวะดีๆโอเคเรียบร้อย ไฟติดแล้วนะครับก็สามารถกดลิฟต์ลงไปข้างล่างได้แล้วตอนนี้ จัดไป
Who's waiting for us at the drop-off?
ใครรอ
She said there's some fireflies that have traveled all the way from another city.
เราอยู่ที่จุดนัดพบ น่ะ เธอบอกว่าจะมีคนของกลุ่มหิ่งห้อยเราอยู่ที่นั่น
Girl must be important.
ดูเหมือนเด็กคนนี้จะ สำคัญมาก
What is the deal with you? You
เธอเป็นใครกันน่ะ
some bigwig's daughter or something?
ลูกคนดังอะไรอย่างนั้นหรือ ไง
Something like that.
ก็ประมาณนั้นแหละ
How long is this all gonna take?
เราจะใช้เวลา นานขนาดไหนอะ
If everything goes as planned, we should get you to them in a few hours.
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะจะใช้เวลาประมาณ
Ellie,
2-3 ชั่วโมง
once we get out there, I need you to follow our lead and stay close.
ตามฉันไปแล้วกัน
Of course.
โอเคนะครับ ต้องรอดมาตรงนี้นะครับผม เป็นช่องที่เราผ่านไปได้
Climb up and check if the coast is clear.
นี่เป็นบันได ไปดูด้านเราก่อน จัดไป ดูว่ามีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มี
Now, hold up.
ใคร
There's a patrol up ahead.
มันอยู่ข้างหน้า
All right.
เอาละ
We're good. Come on up.
เราปลอดภัยแล้วมาเร็ว
Come on, kid.
มาเลยหนู
Watch your step.
โอเค วางตัวไว้ ดูลาดเรากันเรียบร้อย มันก็ขยันมาทำทางนี้กันไว้เนาะ
This rain so we got.
แม่งทำไว้แบบทั่วเมืองเลยผมว่า
I'm actually outside.
ฉันได้ออกมาข้างนอกแล้วเหรอเนี่ย โหแบบคือมันไม่เคยออกมาเลยนะ โดนกักตัว <laughs> จากแบบข้างนอกคือมันอันตรายมากสำหรับเด็กคนหนึ่งนะครับ มีทหารอยู่เพียบ จัด ไป
Up this way.
ขึ้นมาทางนี้ โอเคเดินผ่านมา เช็คก่อนมีอะไรหรือเปล่านี่ไงมึงเรียบร้อยเกม
Don't do anything stupid.
มึงดูลาดเราไงของมึงวะเนี่ยจะทำอะไรโง่ๆนะเว้ย
Move.
เดินออกมา
Turn around, on your knees.
เข่าลง
You scan him, I'll call it in.
เกมจนได้ เอาละ
Put your hands on your head.
ยกมือขึ้น
This is Ramirez at Sector 12, requesting pickup for 3 stragglers.
โอเค จากคนแปลกหน้า
Understood.
โอเคเรียกกำลังเสริมนะครับ
Look the other way.
ไปดูทางอื่นเถอะ
It'll make this worth your while.
Shut up.
จะได้ไม่เสียเวลาหุบปากซะ ผมระเบื่อพวกนี้จริงๆเลย
What's the ETA?
โอเค
Couple minutes.
ตัวดูนะว่าติดเชื้อหรือเปล่า อ้าวจิ้มเรียบร้อย โหคนโหดโดนฟาดเรียบร้อยโจเอลเข้าไปชาร์จ หันไปยิงเรียบร้อยโดนเก็บซะก่อนยิงช้าไปแล้ว สองนี้คือทำงานเร็วมากนะ
Fuck.
หน่วยพริบดีมาก
I thought we were just gonna hold him up or something.
แค่พยายามจะจับหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มาจับแล้วนี่คือแทงเลยอะ มีขึ้นมาแทงเลย
Holy shit.
ตกใจจ้ะ
Look.
ดูนี่สิ นี่อะไรวะอ้าวติดเชื้อ
Jesus Christ.
พระเจ้าช่วย
Marlene set us up?
มาลินจะฉาบพวกเราเหรอ
Why the hell are we smuggling an infected girl?
ทำไมเราต้องมา ลักพาตัวเด็กติดเชื้อด้วย
I'm not infected.
No?
ฉันไม่ได้ติดเชื้อนะไม่ อย่างนั้นเหรอ
Just lying?
คืนนี้มันโกหกหรือไง
I can explain.
You better explain fast.
อธิบายได้นะ อธิบายมาให้เร็วเลย
Look at this.
I don't care how you got infected.
ดูสิ ไม่สนใจหรอกว่าติดเชื้อมันได้ยังไงนะแต่นี่มัน
It's 3 weeks old.
3 สัปดาห์แล้ว
No, everyone turns within 2 days, so you stop bullshitting.
นะ ทุกคนกลายร่างภายใน2 วัน
It's 3 weeks.
เลิกเร็วไหลได้แล้ว
I swear.
นี่มัน3 สัปดาห์จริงๆนะฉันสาบาน ได้
Why would she set you up?
ไม่จะต้องจัดฉากด้วยเหรอ เอาแล้วไงเจอประเด็นแล้วนะครับผม ของก็ให้รู้หมดทุกอย่างแล้ว
I ain't buying it.
ตกลงก็เรียบร้อยขนาดนี้ อะไรวะนะ แม่งมาแล้วนะครับมันวอลเรียกกันไว้
Run!
วิ่งเร็ว
Go!
ไป
Move!
นะครับคือจริงๆก็คือแบบจะไม่ลักพาตัวแหละนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือสถานการณ์บีบบังคับนะครับ ก็ต้องตามน้ำไปก่อน ทำอะไรมากไม่ได้ ไปเร็วนะครับ
Holy shit!
ไม่เลย
Follow me.
แม่งมาไวมากพวกนี้ เพิ่งวอเรียกไปเอง
When I give you the signal, we run.
เอาละ ใช้สัญญาณถ้าพูดวิ่งก็คือวิ่งเลยนะ
Signal, run. Got it.
เข้าใจแล้ว
Now, run.
อันนี้ละวิ่งเลย ปึ๊บโอเคเรียบร้อยหมอบไว้ มันจะได้ไม่เห็น กระโดดลง มา
Stay away from those lights.
อยู่ไม่ห่างจากไฟไหมนะ เอาละวิ่งไปเลย
Go, go!
โอเคไปไป รีบหนีเดี๋ยวตอนนี้
Ellie, it's gonna be another sprint.
เกลลี่
You ready?
Her.
เราจะวิ่งแล้วนะ
Yeah.
God damn it. They're everywhere.
แม่งอยู่ทุกที่เลย มีเยอะมากนะครับ ไปทางไหนก็เจอ
Hold it right there.
โอเค ไปดูให้เรียบร้อยก่อนใช่เห็นมันละ
I see him, I see him.
เช็คดูให้เรียบร้อย เช็คให้ ทั่ว
Just stay back.
ถอยไปก่อน ตรงนี้มีอยู่หนึ่งตัว ต้องรอจังหวะตอนมันส่องไฟไปทางอื่นนะครับ ก็วิ่งเลยนะครับ
Stay down, don't let him see you.
Come on, kid. Follow Joel.
ไปเลยหนูตามโจเอลไป โอเคมาแอบตรงนี้ ไม่เห็นมันส่องไปทางอื่นอยู่จริงๆก็ไปได้เลยนะ แต่คือ รอให้มันส่องไปทางอื่นเลยดีกว่านะ เผื่อมันเห็นขึ้นมา รอจังหวะนะ ไปได้แล้วแหละโอเคไปเลย วิ่งไปโอ้แม่งเห็นเว้ย ถ้าเสียงนี้คือเห็นนะครับ แม่ง alert ละ แม่งรู้แล้วนะครับ วิ่งอย่างเดียวตอนนี้ โอเค แม่งเจอจนได้ โดดขึ้นมา
I hear him up ahead.
เคหมอบไว้ งั้นนะแม่งเห็น โอ้โหแม่งยิงละ ใจเย็นดิวะ แม่งจะยิงกันอย่างเดียวเลยโอเค วิ่งเลย วิ่งไปอย่างเดียวตอนเนี้ยนะทำอะไรมากไม่ได้ละ วิ่งมาตรงนี้ แล้วไงต่อวะเนี่ย
We can get through here.
ทางนี้ โอเคกดเปิดตรงนี้เหมือนเดิม สามเหลี่ยมค้าง ให้ไว เดี๋ยวแม่งมา
Down.
Come on. Come on, Ellie.
ไป ออกไปนะครับ โอเคแม่งแบบ ตรงนี้แม่งยังมีอีกอะ ในขณะผ่านมาอีกตรง
Everybody get down.
ฝั่งนึงละ อ่ะโอเค ตรงรถตำรวจตรง นี้
So many of them out here.
โอ้มันเยอะมากเลย
Get past them.
จะผ่านไปได้ยังไงเนี่ย
Spotted us yet. Let's go around.
จะตามฉันก็พอ
How's it look?
ยังไงบ้างเนี่ย โอเควิ่งเลยนะครับเจ้านี้ วิ่งไปเดียว
Oh, there's too many, Tess.
ชักตรงนี้ มีของอะไรไหม
Oh, man.
ไม่มีวะ
Think we can distract.
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอเคไม่เป็นไร ของเรายังมีเยอะอยู่นะครับ ตอนเรามาส่องไฟไปทางอื่นก่อน เข้ามาจากนี้นี่คือจุกได้เลยเนี่ย ปาขวดอัดหน้าแม่งเลยดีไหมเนี่ย โอเครอจังหวะก่อนนะครับ
See more lights?
โอเค ปาขวดล่อได้หรือเปล่าเนี่ย แม่งมาอีก โอเควิ่งไปนะครับ
Yeah.
วิ่งฝ่าไปเลยนะครับ <laughs> แบบไม่กลัวตาย มันตามเรามาไม่ทันหรอกนะครับเราไวกว่า ไปเจ้านี้ วิ่งฝ่าไปนะครับวิ่งหนี วิ่งไปเรื่อยๆเลย
Tess, you got any idea which way?
ทางไหนกันแน่เนี่ย
So different.
ไม่รู้สิทางมัน ไม่เหมือนเดิมอะ โอเค
Yeah.
ลงมาตรง นี้แล้วแหละ
See where this leads.
เพราะตรงนี้น่าจะไปได้ พาเรามาโผล่ตรงนี้นะครับ โอเค หมดมันเดินมาช้ามากเลย เพื่อนเรา
Yeah, this looks right. Stay close.
โอเคอยู่ใกล้ๆไว้นะ ตามมา
At least we're out of the rain.
How's it look?
ตรงนี้ มีอะไรหรือเปล่า จะไม่มีอะไรเลยนะครับ
Think we can squeeze through here.
โอเค
Jeez.
ตรงนี้ไปได้ โอเคหมอบไป
Shit, shit. I got more soldiers.
ทหารเต็มเลยเว้ยโอ้โห ต้องค่อยๆย่องไปนะตัวนี้
I don't think they see us.
คิดว่าไม่เห็นพวกเราหรอก
Stay in the shadows.
เราจะหนีกันแล้วนะครับ แบบหาไม่เจอแล้ว โอเค กูอยู่ข้างใต้นี่แม่งหากันไม่เจอ เอาละ ตรงนี้มีของนะครับ เก็บฟันเฟืองมานะครับเอาไว้อัพดาบไม่ใช่อัพดาบไม่ใช่ก็อัพวอ
Are we safe?
อัพอาวุธ
They're still around.
จำผิด เล่นหลายเกมก็อย่างเงี้ย นะครับ
Take a moment to get your
มีสับสนหน่อย มีแบบพูดผิดหน่อย
Joel, see if there's anything we can use in here.
มีอาวุธ
Sure thing, boss.
จัดไป มีกระสุนเก็บมานะเมื่อกี้นี้ เริ่มพูดผิด <laughs> ใจเย็นใจเย็น ไปไหนต่อวะเนี่ย ตามทางไม่ได้แม่งมืดเกิน คือแบบทางมันแบบอันนี้เกิน เริ่มซับซ้อน
Tess, up through here through this pipe.
ตรงนี้แหละ หาไปทางนี้ต้องเข้าตรงนี้
I think we can make it through here.
โอเค ผ่านไปตรงนี้ได้
Stay very close, Ellie.
Okay.
ตามมาเลยเอลลี่อยู่ใกล้ๆไว้ อะไรประมาณนั้น โอ้แม่งขับรถผ่านไปอย่างนี้เลย ไอ้เชี่ย พระเจ้าช่วย โอเคไปเลยนะครับ มันไม่เห็นเราอยู่แล้ว
Come on.
ไปเร็วไปเร็ว โอเค เอาตรงประตูตรงนี้ครับ แม่งกลับกันหมดละทหารพวกนั้น รอตายมาได้ อย่างวุดวิด นะครับ
All right, they're gone.
มันไปกันหมดแล้ว
Look,
ฟังนะ
what was the plan?
แผนคือยังไง
Let's say that we deliver you to the Fireflies.
เอาตัวเธอส่งไปให้พวกหญิงห้อยแล้วยังไงต่อ
What then?
Marlene, she said that
มารีน เธอบอก ว่า
they have their own little quarantine zone
จะมีคนรออยู่ที่ เขตกักกัน
with doctors there still trying to find a cure.
จะมีหมออยู่แถวตรงนั้น
Yeah, we've heard that before, huh, Tess?
โอเค เราก็เคยได้ยินกันแล้วไม่ใช่เหรอเทส
And that
แล้วก็
whatever happened to me is the
ไม่ว่าอะไรจะ เกิดขึ้นกับฉัน
key to finding a vaccine.
Oh, Jesus.
มันจะใช้ฉันในการทำวัคซีน
It's what she said.
เจ้าช่วย
Oh, I'm sure she did.
ใช่เธอต้องพูด อย่างนั้นอยู่แล้ว
Fuck you, man. I didn't ask for this.
ให้ตายเถอะตะลุง จะเลือกได้ที่ไหนกันล่ะ
Me neither. Tess, what the hell are we doing here?
ฉันก็ เหมือนกันนั่นแหละ
What if it's true?
เราทำอะไรกันที่นี่ถ้าเป็นเรื่องจริงล่ะ
I can't...
ฉันไม่เชื่อ หรอก
What if, Joel?
เราทำเป็นเรื่องจริงเหรอโจเอล
I mean, we've come this far. Let's just finish it.
เรามาไกลแล้วนะเว้ย
Do I need to remind you what is out there?
หรือจะฉันบอ กว่าข้างนอกอันตรายขนาดไหนนะ
I get it.
ฉันก็เข้าใจนะ แต่ทำไงได้อะมาขนาดนี้แล้วนะ มันเกินกว่าจะถอย แต่โจเอลเหมือนจะไม่เอาด้วยนะครับ ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน
This way.
ทางนี้
If we cut through downtown, we can hit the Capitol building by sunrise.
สามารถผ่านไป ตรงอาคารรัฐสภาได้
We hope.
แล้วก็หวังว่าอย่างนั้น โอเคไปต่อเลยนะครับผมจำได้ผมแค่ถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้แค่ต่อเลยนะ หลังจากทำต่อนี้ผมว่าเละนะตอนนั้น ทำใหม่ดีกว่า นะครับ จากประสบการณ์ในการแบบตัดต่อแบบเสียงอะไรพวกนั้นคือผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือผมพร้อมแล้วนะคือแบบ ศึกษามาแบบว่าเยอะพอสมควร แบบเทคนิคการตัดต่ออะไรอย่างนี้นะครับ
Buildings look like.
โอเค
So what happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย เหมือนจะโดนทิ้งบอมนะ สภาพเละขนาดนี้
What the hell was that?
Tess, you hear that?
Yeah.
คือแบบ มันเยอะเกินไปนะก็เลยแบบต้องทิ้งบอมเลยนะครับ
Not very far away.
เป็นการจัดการที่ดีที่สุด
Are we safe?
เราปลอดภัยหรือยังเนี่ย
Now, come on.
ตอนนี้ก็ปลอดภัยอยู่ มาเร็ว ต้องเช็คของก่อนนะครับ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ตรงตู้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ไป แต่ว่ามีของซ่อนอยู่เลยครับตรงนี้นะ ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นเฟือง5 อันเอาเถอะครับดีกว่าไม่ได้อะไร โอเค ผมจำได้มันจะมีโน้ตให้อ่านอยู่ อยู่ตรงไหนวะ ต้องอ่านหน่อยนะจะได้รู้ว่า ตัวนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จะได้เข้าใจในเนื้อเรื่องมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ จะพยายามไม่แบบว่า ขาดตกตรงไหนไปนะครับจะพยายามแบบว่าเก็บรายละเอียด จะได้มากที่สุดอ่ะนี่ไงอยู่นี่เนี่ยโอเคประกาศ ประมาณว่าเอเรียที่อยู่ภายนอกเมืองบอสตัน เขตกักกันตอนนี้ต้องรีบอพยพภายใน 48 ชั่วโมงนะครับก็คือ จะทำการทิ้งบอมนั่นเองผู้อาศัยที่อยู่บริเวณรอบข้างใน 48 ชั่วโมงต้องรีบอพยพออกไป เขตกักกันเราไม่รับคนเพิ่มอะไรประมาณนั้นนะครับ ต้องรีบออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ให้เร็วที่สุด นะครับ ก็คือไล่กันอย่างนี้เลยนะครับทำไงได้ มันเกินจะรับมือนะตรงนี้ อ่ะโอเคไปกันต่อเลยนะครับ ไปรอกันอยู่นั่นหมดแล้ว <laughs> คือแบบเละมากนะครับ มันคือแบบว่าเกิดการทิ้งบอมเกิดขึ้นเองนะก็คือแบบจำนวนมันเยอะเกินไปเกินที่จะรับมือนะ การทิ้งบอมลงมาก็คือเป็นวิธีการรับมือที่ดีที่สุดนะครับ โอเคโหแม่ง
Quite a drop.
แบบ
Well, there's the Capitol building.
เป็นหลุม ใหญ่อย่างนี้เลยนะครับนั่นไงอาคารรัฐสภา
Yeah.
น่ะ
We need to get around this mess.
ไอ้ตรงเหลืองๆเมื่อกี้นะครับหลังคาสีเหลืองๆ หน่อย
This is the downtown area?
ตอนนี้คือ downtown เหรอ
Was. Now it's a giant wasteland.
ใจกลางเมืองนะครับ downtown เป็นย่านที่มีความเจริญมากที่สุดของเมืองนะครับ ตรง ใจกลางเนี่ย
Over here.
ทางนี้ โอเคตรงนี้มีสร้อยว่ะ มีสร้อยเหม็นอีกแล้วนะครับ
You find anything over there?
เก็บมา นะครับ
No.
จริงๆเก็บมา แม่งก็ไม่ได้อะไรแต่เก็บมาเฉยๆนะครับ
Keep looking.
Did I do anything?
โอ เค
You just stay close to her for now.
อยู่รวมกันไว้นะตอนนี้ เริ่มอันตรายแล้วนะครับ เริ่มออกนอกเมืองมาไกล เอาละไปทางไหนต่อนะ เข้ามาในตึกนี้หรือเปล่า คือถัดจากตรงนี้ไปนี่คือจะเริ่มเดือดแล้วนะครับจะเริ่มได้บู๊
Hey, Tess?
Coming.
มากขึ้นนะครับไม่ใช่กับคนด้วยกันนะกับ
It's been ripped apart.
เป็นอันนี้นะ กับพวกผู้ติดเชื้อ ซึ่งแต่ละตัวแม่งโคตรโหด
Body's pretty fresh.
Is that bad?
Yeah, it might be.
โอเค
Let's not stick around.
สำรวจดูให้ทั่วนะครับ มีของอะไรหรือเปล่า คือจริงๆคือไม่อยากพลาดของเลยนะครับ นี่มันทางเดิมนี่มันลงมาทำไมนะ กลับขึ้นไป แล้วแม่งก็ลงแม่งก็ตามมาด้วย โอ้ทีประตูเลย HK โหดจัด ตรงนี้มีอะไรไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า โอเค เช็คดูทั่วแล้วตรงนี้ไปต่อเลย ทางนี้นะครับ ประตูตรงนี้ มีอะไร นี่ไงมีของ ฟันเฟืองนะครับเอาไว้อัพกระสุนนะครับแต่นี่คือมันยังไม่ให้อัพหรอกนะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงนะครับมันถึงจะให้อัพ โอเคไม่มีอะไรละ มาตรงนี้ นี่ก็อีกศพหนึ่งละ มีบันทึกว่า จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ของพื้นที่ area เท่าไหร่นะ242438A นะครับ ไม่พบเป้าหมาย3 ทุ่มก็ยังไม่พบเป้าหมาย 4 ทุ่ม 18ก็ยังไม่เจอเฮียอะไรเลยนะครับ ก็5 ทุ่ม 12ก็คือ ประมาณว่าคนชื่อแอดวอเตอร์รายงานมาว่า เจอผู้ติดเชื้อ Cordyceps นะครับ ขั้น2อยู่ ตรงใกล้ๆนี้นะครับ Capital ใช่ตรง building ก็เหมือนกับเป็นซากอาคารนะครับ ก็เหมือนกับว่าโดนเล่นงานเข้านะครับก็สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับผม คือมันจะรอกำลังเสริมนะครับ จนโดนเล่นงานอะไรประมาณนั้นนะครับ คือเหมือนพวกนี้มันตายเพราะรอกำลังเสริมเท่านั้นเลยนะ
Waiting for backup.
นี่ไงนะครับ ความเดือดจะเริ่มขึ้น เดี๋ยวขอเช็คก่อนเพราะมันไม่มีอะไรนะ อ่ะโอเค
God damn it.
ไม่เลย
Clicker.
Clicker เป็นศัตรูในเกมนี้ที่โหดมากนะครับ
What's wrong with his face?
หน้ามันเป็นอะไร นะ
That's what years of infection will do to you.
มันติดเชื้อมานานหลายปี แล้วพวกมันตาบอดใช่ไหม
Sort of.
ก็ประมาณนั้นแหละ
They see using sound.
มันใช้เสียงเอาเนี่ย
Bats? Bats. If you hear one clicking, you gotta hide.
ก็เหมือนข้าง คาวนั่นแหละ
That's fine.
พอเจอมันก็ต้องรีบซ่อนตัว นะครับเพราะเนื่องจากจับทีเดียวนี่คือตายนะครับ โอเค
Whole building feels like it's about to fall apart.
เก็บของมา ตึกนี้มันผุพังไปหมดแล้ว โอเคนะครับผมก็สำหรับ The Last of Us ใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ